ขบวนให้ไปไปแล้วแน่นแล้วไป
สองวแปดครับแจ้งทุกๆสถานีนะครับเราจะร่วมเดินทางกันอีกครั้ง ในวยี่สิบสี่นี้นะครับ สี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีเราจะออกเดินทางกันอีกครั้งครับ
มีรถทัวร์มุ่งหน้าไปยังหัวแถวบอกหกศูนย์ของเราระวัง สองแปด
สองหกขึ้นไปแล้วครับ สามสามเกียร์โมบายด้วยครับไปข้างหลังให้ข้อมูลด้วย ว่าสงสัยสามสามกับสองหกห่างกันประมาณสัก ร้อยเมตรห้าสิบเมตรร้อยเมตรนี่แหละครับผม
รถก่อนรถมันเยอะหลาย ข้างหน้ามันติดอยู่หลายคัน